สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาโยฮันเนสมาเล่นสเก็ตอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้มื้อมื้อที่สี่เด้อค่ะ อุณหภูมิตอนนี้บวกสามองศา แต่ว่าน้ำแข็งหนาประมาณยี่สิบเซนก็เลยมันละลายออกมานิดเดียวนะคะเหลืออีก ตอนนี้คือสามารถขับรถลงไปขับบนลานน้ำแข็งได้เด้อค่ะเด้อตอนนี้เพราะว่ามื้อนี้เห็นมีมอไซค์ขับลงไปแล้ว ว่ามีรถนี่ขับลงไปได้สบายเลย สามารถทนความหนักของรถได้นะคะมื้อนี้เราก็มาเล่นกันกับโยฮันเนสอีกแล้วนะคะเนาะนี่นี่สบายสบายเลย โล่งไม่มีแสงแดดมีแสง แสงเอาเห็นเล่นเล่นปกติเล่นสามมื้อมืดตึ๊ดตื้อมื้อนี้มีมาเล่นตอนมีแสงนะคะ ได้คลิปสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
คนมาเล่นหิมะเต็มเลยมื้อนี้เฮามาเร็ว แสงแดดพี่น้องเลยโอ้ยโยเน็ตไปแล้วโยเน็ตไปพุ่นละมึงดูลานสเก็ตเฮามื้อนี้